สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ วันนี้เรามา pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่รักในความเป็นคุณนะคะ มากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ค่ะเรามีด้วยกันทั้งหมด 3 กองเลือกด้วยกันนะคะ กองเลือกที่ 1 นะคะ เหรียญหมูสีแดงนะคะ กองเลือกที่ 2 นะคะ เหรียญนกน้อยสีเขียวนะคะ กองเลือกที่ 3 นะคะ เหรียญมังกรหงส์นะคะ สีแดงนะคะ ค่ะเลือกกองที่สะดุดตาสะดุดใจนะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ ใช้ความรู้สึกแรกนะคะ ไม่ใช้ความคิดนะคะ ค่ะรายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เหรียญหมูสีแดงนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่รักในความเป็นคุณมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ คุณและเขานะคะเป็น Eight of Swords นะคะ อาจจะเคยตัดความรู้สึกกันไปนะคะ อาจจะตัดสัมพันธ์กันไปนะคะ เขาและคุณตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ Ten of Wands นะคะ เหมือนเขาแบกรับความรู้สึกของเขานะคะ เกี่ยวกับคุณเอาไว้นะคะ ค่อนข้างมากเลยนะคะ Queen of Swords นะคะ เขามองว่าคุณมีระยะห่างกับเขานะคะ คุณอาจจะใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวกันไป แล้วก็หยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะ แล้วก็คุณก็ถือดาบใส่เขานะคะ Three of Pentacles นะคะ แต่เขาก็อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ Nine of Pentacles นะคะ แต่เขาก็ยังคงถือคุณไว้นะคะ ยังคงมีคุณอยู่นะคะ ยังคงเก็บคุณไว้ในความรู้สึกของเขานะคะ Ten of Wands นะคะ The Devil นะคะ Nine of Wands นะคะ เขาและคุณนะคะไม่สามารถนำความคิดความรู้สึก เกี่ยวกับคุณและเขาออกจาก ความทรงจำของคุณทั้งคู่ได้นะคะ คุณยังคงมีความรักความผูกพันมี สิ่งที่แบบยึดติดกันเอาไว้ค่ะ กับคุณและเขานะคะ เหมือนเขาเนี่ยค่ะ Ten of Wands แบกรับความรู้สึกเอาไว้ อย่างมากมายเลยนะคะเนี่ย Nine of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่ มุมานะนะคะ มีความพยายามตั้งใจทำอะไรก็ทำอย่างจริงจังนะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานของเขาก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกนะคะนี่ค่ะ ปิดบังความรู้สึกปิดบังใบหน้าของเขานะคะ Page of Cups นะคะ กับ Page of Pentacles นะคะ Two of Swords นะคะ เขายังมีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ Eight of Pentacles เขามีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ หรือเขาอยากจะขอโอกาสกับคุณก็ได้นะคะ Two of Swords นะคะ คือเขาไม่สามารถนำความคิดความรู้สึกที่เกี่ยวกับคุณนะคะ ออกจาก ห้วงความคิดความรู้สึกของเขาได้ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ ไม่ได้ปล่อยคุณออกจากความคิดของเขาไปเลยนะคะเนี่ย เรื่องมหัศจรรย์นะคะ ดาวเรืองดาวโรยนะคะ เธอผู้ไม่แพ้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีความตั้งใจนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็จริงจังนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จนะคะ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ เขาอยากจะมี เรื่องมหัศจรรย์ให้คุณกับเขาได้มาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Chemistry นะคะ Make the effort นะคะ Honeymoon นะคะ คุณและเขามีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ ปล่อยให้สถานการณ์นี้นะคะไพ่บอกว่าให้ปล่อยให้สถานการณ์นี้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆนะคะ แล้วก็ฮันนีมูนนะคะ คุณและเขามีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปสร้างความรักความโรแมนติกต่อกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดของเพจอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ นกน้อยสีเขียวนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่รักในความเป็นคุณมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็น King of Swords นะคะ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ มีอีโก้นะคะ มีระยะห่างระหว่างคุณและเขานะคะ ตอนนี้คุณและเขาอาจจะอยู่ห่างกันก็ได้นะคะ Five of Wands นะคะ คุณและเขามีเรื่องทะเลาะกันนะคะ ขัดแย้งกันนะคะ แต่เขาและคุณไม่สามารถนำเรื่องราวของกันและกันออกจากความคิดความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ เป็น8ดาบนะคะ โดนตรึงเอาไว้นะคะ The Chariot คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ ทางด้านเชื้อชาติศาสนาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมก็ได้นะคะ หรือต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะ The Wheel of Fortune คุณและเขาอาจจะมีโอกาสที่ได้มาเจอกันพบเจอกันนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาคุณทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Eight of Swords นะคะ The Hangman นะคะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนเขาและคุณก็ไม่สามารถนำความรู้สึกความคิดเนี่ย ความที่คิดถึงกันของคุณทั้งคู่นะคะ ออกจากกันได้เลยนะคะ เหมือนเขาเป็น The Hangman นะคะ เขาเห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้ถือเชือกของเขาเองเหมือนตั้งใจที่จะห้อยหัวตัวเองลงมาจากต้นไม้นะคะ เหมือนตั้งใจรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ เขาอาจจะรอคอยคุณอยู่นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ เนี่ยค่ะ โชคชะตาจะนำพาคุณทั้งคู่ได้มาเจอกันนะคะ Ten of Wands Two of Wands Ten of Pentacles นะคะ เขาแบกรับความรู้สึกเกี่ยวกับคุณกับเขาไว้อยู่นะคะ Two of Wands คุณและเขาอาจจะต่างชาติต่างศาสนาไกลที่ไกลถิ่นกันนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขามองคุณอยู่นะคะ Ten of Pentacles นะคะ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เป็น10เหรียญนะคะ คานทีนะคะ King of Cup นะคะ สืบทอดเจตนา King of Wands นะคะ น้ำเต็มแก้ว Four of Cup นะคะ เขาเป็นมีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้คุณนะคะ เขาเป็นคนเก่งการงานนะคะ แล้วก็เป็นคนใส่แว่นหรือเปล่าคะ เขาน่าจะมองการไกลนะคะ ทำอะไรก็ตั้งใจทำนะคะ Four of Cup นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาเหมือนเขาไม่รับถ้วยจากใครเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าในใจเขาค่ะมีแต่คุณนะคะ เขาอาจจะรอคอยคุณอยู่นะคะ New Love นะคะ Getting to know each other นะคะ Wedding นะคะ เขาจะมาเป็นรักครั้งใหม่ กลับมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณได้เปิดใจเรียนรู้นะคะ และได้ ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะ เพื่อมาสร้างความรักความผูกพันกันใหม่นะคะ Wedding นะคะ คุณและเขาอาจจะได้แต่งงานกันนะคะ หรือมีโอกาสได้เจอกันในงานแต่งได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะคะ มังกรหงส์นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ใครที่รักในความเป็นคุณมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ คนคนนี้นะคะ คุณและเขานะคะ เป็น Four of Swords นะคะ หยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปไม่พูดไม่คุยกันนะคะ King of Pentacles นะคะ แต่เขายังคงมีความรักความรู้สึกดีความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะมีฐานะที่ดี มีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ The Star นะคะ คุณเป็น The Star ในใจเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือลักษณะนิสัยนะคะ หรือคุณเป็นคนที่มีการเยียวยาให้กับผู้อื่น ได้ใช้คำพูดในการเยียวยาบำบัดให้กับผู้อื่นนะคะ Six of Cups นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือรักในวัยเด็กนะคะ สมัยเรียนประถม Puppy Love นะคะ หรือรักต่างวัยที่มีอายุห่างกันก็ได้นะคะ มีความทรงจำดีๆ อยู่ด้วยกันนะคะ Justice นะคะ คุณและเขานะคะ คนใดคนหนึ่งอาจจะเกิดในราศีตุลนะคะ มีความยุติธรรมนะคะ หรือเขารักในความเป็นความยุติธรรมของคุณนะคะ King of Swords นะคะ Queen of Wands นะคะ Six of Pentacles นะคะ สิ่งที่คุณแสดงออกมา คุณอาจจะมีระยะห่างระหว่างเขานะคะ มีอีโก้นะคะ กับคุณและเขานะคะ Queen of Wands นะคะ เขามองว่า เขาอาจจะชอบในความเป็นตัวตนที่คุณเป็น คนเก่งนะคะ ฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ แล้วก็ มีเสน่ห์นะคะ Six of Pentacles เขาชอบในความที่คุณเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบให้เสียสละนะคะ ชอบช่วยเหลือคนนะคะ มีตาชั่งนะคะ มีความยุติธรรมนะคะ คุณน่าจะเกิดในราศีตุลนะคะ Queen of Swords นะคะ Seven of Cups นะคะ Knight of Rose นะคะ คุณและเขาอาจจะฝันถึงกันนะคะ หรือคุณคือคนที่เขาฝันถึงเฝ้าฝันถึงหรือคนในฝันคนที่มีในสเปคที่เขาต้องการนะคะ Queen of Swords คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดุๆนิดนึงนะคะ มีระยะห่างระหว่างเขานะคะ กับคุณนะคะ Knight of Rose นะคะ คือเขาก็ในตัวตนเขาจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน ทำอะไรก็ทำจริงจังนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกของเขากับคุณได้รับรู้นะคะเนี่ย โลกแห่งความฝันนะคะ ก้อนหินก้อนนั้นนะคะ ความสุขใกล้ๆนะคะ เขากับคุณนะคะ เป็นคนในฝันซึ่งกันและกันฝันถึงกันบ่อยๆนะคะ เขาคือก้อนหินก้อนนั้นค่ะ เขาอาจจะไม่แสดงออกต่อคุณนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ความสุขใกล้ๆ แต่เขาชอบรอยยิ้มของคุณนะคะ รอยยิ้มของคุณคือความสุขของเขานะคะ Unrequited Love นะคะ Express Your Love นะคะ Retreat นะคะ ถึงแม้คุณและเขาจะเพิกเฉยต่อกันนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่พูดไม่จาต่อกันนะคะ แต่ว่าจะมีเกณฑ์ที่คุณและเขาจะได้มาสานสัมพันธ์ต่อกันมาบอกความรู้สึกต่อกันนะคะ แล้วก็เมื่อได้เจอกันแล้วขอให้คุณตัดขาดโลกภายนอกและมาทำความรู้จักกันใหม่นะคะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ